โมอาน่าผจญภัยตำนานหมู่เกาะทะเลใต้ หาดูได้ใน Disney Plus เลยนะ ถ้าใครยังไม่มี Disney เนี่ยสมัครกับเราได้นะ เพียงเดือนละ 99 บาทเท่านั้น อยากสมัครก็ add ไลน์เลยนะคะ มีแอดมินพร้อมตอบนะ เอาล่ะ เข้าเรื่องเรากันเลยดีกว่า แรกเริ่มเดิมทีแล้วเนี่ยที่โลกนี้มีแต่แม่น้ำมีแต่ทะเล จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเทพองค์หนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้น เธอชื่อว่าเทฟิติ หัวใจของนางเนี่ยมีพลังมากเกินอย่างจะถึง เธอเนี่ยก็เลยแบ่งปันพลังนี้ให้กับโลกและมนุษย์ จากนั้นเนี่ยเธอก็หลับไหลไป โดยไร้การป้องกันใดๆทั้งสิ้นทำให้มีพวกโลภในอำนาจอยากจะได้หัวใจนั้น และเจ้านี่ก็คือหนึ่งในนั้น เขาเนี่ยสามารถแปลงกายได้ไปหลายอย่าง แถมยังเป็นนักรบ มีชื่อว่ามาอิ มนุษย์ครึ่งเทพทะเลและสายลม เขาเนี่ยได้หัวใจของเทฟิติไปครอง เมื่อไม่มีหัวใจที่คอยหล่อเลี้ยงผืนป่าเนี่ย พวกมันก็เหี่ยวเฉาและตายลง แต่ไม่เท่านั้นนะ มันยังกลายเป็นความมืดทะมึนแผ่ออกไปเรื่อยๆ มาอีเนี่ยเกือบจะหนีพ้น แต่ก็ไม่พ้น เพราะว่าเจอศัตรูอีกคนหนึ่งที่ต้องการหัวใจเหมือนกัน เธอชื่อว่าเทคา อสูรแห่งลาวา ทั้งสองเนี่ยเข้าสู้กันครั้งนั้น ก็ไม่มีใครพบเจอมาอีอีกเลย ทั้งตะขอและก็หัวใจเทฟิติตกสู่ห้วงลึกของทะเล 1,000 ปีผ่านไปเนี่ยพวกเขายังคงตามหาหัวใจของเทฟิติอยู่ นี่เป็นตำนานที่ยายทาร่าเนี่ยเล่าให้พวกเด็กๆฟัง และก็ยังเล่าต่ออีกนะว่าหมู่เกาะทั้งหลายที่เกิดจากพลังของหัวใจของเทฟิติเนี่ยก็ค่อยๆถูกความมืดเนี่ยกลืนกินไปทีละเกาะจนมาถึงเกาะของเราอย่างเลี่ยงไม่ได้ เป็นนิทานที่ทำให้เด็กๆร้องไห้ได้ดีเลยแหละฮะ แต่ยายทาร่าก็บอกว่าเราสามารถแก้ไขได้ ถ้าเราเจอหัวใจโดยคนที่สามารถข้ามออกไปแนวปะการังได้ และไปตามหามาอิเพื่อนำหัวใจไปคืน แต่ที่เกาะนี้นะหัวหน้าเกาะเขาไม่ให้ใครออกไปนอกแนวปะการังทั้งนั้น ตอนนั้นเองเนี่ยภาพวาดบนผ้ามันก็หล่นลงมาทำให้ห้องเนี่ยมืดไปหมดเลย เด็กๆก็เลยตกใจวุ่นวายกันใหญ่ แต่มีเด็กคนหนึ่งที่เดินออกมาที่หน้าชายหาด น้องเนี่ยเห็นเปลือกหอยสวยๆลอยเข้ามาติดก็กำลังจะเดินไปเก็บนะ แต่ตอนนั้นเนี่ยเหลือบไปเห็นน้องเต่าน้อยอยู่ใต้ต้นไม้ไม่กล้าเดินออกมา กลัวนกจะคาบไปกิน น้องก็เลยตัดสินใจเข้าไปช่วยน้องเต่าก่อน พอส่งน้องเต่าถึงทะเลได้แล้วเนี่ย จู่ๆทะเลก็เปลี่ยนไปแหวกทางออกให้น้องเข้าไปหยิบเปลือกหอย เหมือนเอา ขนมมาล่อให้เด็กเดินตามอ่ะ ยิ่งน้องเดินลึกเข้าไปเท่าไหร่เนี่ยน้ำก็ยิ่งลึกมากเท่านั้น พี่ทะเลเนี่ยทำทรงผมใหม่ให้น้องด้วย แล้วพี่ทะเลก็เอาหัวใจของเทฟิติมาให้น้องเองเลย พอตามมาแล้ว พี่ทะเลก็รีบพาน้องไปส่ง ซึ่งน้องเนี่ยมีชื่อว่าโมอาน่าพ่อของน้องเนี่ยตั้งใจให้น้องสืบทอดการเป็นหัวหน้าเผ่าคนต่อไป ที่เกาะแห่งนี้ก็มีชื่อว่าโมทูนุย เป็นเกาะที่มีทรัพยากรเพียบพร้อมและสวยงาม คนในหมู่บ้านเนี่ยก็รักใคร่กลมเกลียวกันดีเลย พ่อก็อยากให้ลูกสืบทอดต่อหัวหน้าเผ่า แต่โมอาน่าเนี่ยอยากจะออกทะเลไปท่องโลกกว้าง แต่ก็ต้องโดนครอบครัวเนี่ยค่ะตลอด มีแต่ย่าเธอเท่านั้นที่เข้าใจความฝันของเธอ น้องเนี่ยเต้นกับย่าตั้งแต่เด็กจนโต วันนี้เนี่ยย่าก็เลยพาหลานมาดูเรือออกทะเล แต่พ่อคนเดิมก็เข้ามาขวาง ไม่ให้ออกเว้ย มาพ่อจะพาไปดูที่แห่งหนึ่ง ที่นี่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเหล่าหัวหน้าเผ่า เมื่อโมอาน่าได้กลายเป็นหัวหน้าเผ่าเนี่ยก็ต้องมาวางหินที่หน้าผานี้ อนาคตของลูกอยู่ที่นี่ ไม่ใช่ตรงนู้น โดนพูดกรอกหูตั้งแต่เด็กจนโต ฮ่าโอเค โมอาน่ายอมก็ได้ หลังจากนั้นนะโมอาน่าก็ค่อยๆแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับคนในชนเผ่า แม้กระทั่งสอนเด็กๆเต้น แต่ก็มีเด็กบางคนที่ค่อนข้างมีสไตล์เป็นของตัวเอง ต่อมาก็คือเจ้าไก่เฮเฮ เป็นตัวหลักของเรื่องเลยนะ แต่ก็เป็นไก่ที่ไม่มีสัญชาตญาณของไก่เลยมันอาจจะมีนะ แต่มันอาจจะอยู่ลึกหน่อยอะระหว่างนั้นเนี่ยก็มีคนมาเรียกหัวหน้าเผ่าไปดูมะพร้าว คือมันเป็นดำๆผงๆอะไม่ใช่แค่มะพร้าวนะ ปลาเองเนี่ยก็หาไม่ได้เลย ไม่ว่าจะย้ายไปตรงไหนก็ไม่มีปลาให้พวกเขาหาเลยทั้งนั้น โมอาน่าก็เลยเสนอว่างั้นเราออกไปหานอกแนวชายปะการังดูไหม ซึ่งคำพูดนั้นเนี่ยทำให้พ่อเธอนะโมโหสุดๆ เขาไม่อนุญาตให้ใครออกนอกแนวปะการังเด็ดขาด ทำให้ทั้งคู่เนี่ยรู้สึกแบบผิดใจกันเล็กน้อยอ่ะ แม่ก็เลยเข้ามาคุยกับโมอาน่าว่าที่พ่อเขาโมโหขนาดนั้นน่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนเขาก็เคยเป็นเหมือนลูก สมัยก่อนเนี่ยเขาเคยอยากจะออกไปนอกแนวปะการัง คืนนั้นเนี่ยเขาออกเรือไปกับเพื่อนสนิท แต่ดันโชคร้ายเจอกับพายุโหมเรือแตก ทำให้เพื่อนสนิทของพ่อเนี่ยจมน้ำ ที่เจ็บใจกว่าก็คือพ่อเนี่ยช่วยเพื่อนเอาไว้ไม่ได้ พ่อเขาก็เลยกลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับลูก เขาเป็นห่วงนะ โมอาน่าเนี่ยรู้หน้าที่ตัวเอง แต่ใจมันก็อยากออกทะเลอ่ะ ก่อนจะวางแผนหินเป็นหัวหน้าเผ่า หันไปเห็นทะเล ไหนๆก็ไหนๆละ ขอลองตามความฝันตัวเองสักครั้ง และรอบนี้ก็ทำให้เธอรู้ว่าการออกทะเลเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย ซึ่งเธอเองเนี่ยก็เกือบเอาชีวิตไม่รอดเหมือนกัน ย่าก็มาเห็นเข้าแล้วด้วย ซึ่งย่าก็สัญญาว่าจะไม่บอกพ่อของโมอาน่า เธอเข็ดกับการออกทะเลแล้วค่ะ ตัดสินใจได้แล้วว่าจะเอาหินไปวางบนแท่น ย่าก็บอกเอาเลย ปกติย่าจะห้ามอ่ะ ทำไมรอบนี้ไม่ห้ามล่ะคะ ก็หลานบอกว่าอยากทำ ถ้าย่าตุยนะ ย่าจะกลายเป็นปลาพวกนี้ ย่าเนี่ยเป็นเหมือนแม่หมอนักทำนายของหมู่บ้าน โมอาน่าก็เลยถามย่าว่าอยากจะบอกอะไรกับเธอไหมคะ แล้วหลานอยากจะฟังงั้นเหรอ จากนั้นเนี่ยย่าก็พาโมอาน่ามาดูที่เก็บเรือ เมื่อก่อนเนี่ยเผ่าของเราเป็นยังไงเข้าไปดูเองเลยนะ ซึ่งข้างในนั้นเนี่ยมันเป็นเรือแบบเรือใหญ่มากๆอ่ะ โมอาน่าชอบดูสุดๆ ย่าบอกว่าถ้าตีกลองเนี่ยการเดินทางจะเริ่มขึ้น ภาพเนี่ยย้อนไปก่อนที่จะเข้ามาอยู่เกาะ คือเพลงเพราะมากเลยนะ พวกเขาเนี่ยเคยเป็นนักเดินทางทะเลมาก่อน เมื่อก่อนไม่มีเข็มทิศ พวกเขาก็เลยใช้ดวงดาวและกระแสน้ำในการนำทาง จนมาเจอที่เกาะโมโทนุยแห่งนี้ และสืบทอดให้รุ่นต่อรุ่นไปเรื่อยๆ พอโมอาน่ารู้ก็ดีใจมากๆ แต่ทำไมถึงหยุดเดินทางล่ะคะย่า เพราะว่าเมาอิเนี่ยไปขโมยหัวใจของเทฟิติ เทคาก็เลยตื่นขึ้น สัตว์อสูรต่างๆเนี่ยก็โจมตีเรือ จากนั้นก็ไม่เคยมีเรือกลับมาที่หมู่บ้านอีกเลย เพื่อป้องกันคนของเรา หัวหน้าเผ่าเนี่ยห้ามให้ทุกคนเดินทาง ทำให้ทุกคนเนี่ยลืมเลือนตัวเองว่าจริงๆแล้วเราอ่ะเป็นใคร ย่าพามาดูความมืดที่ย่าเคยเล่าให้ฟัง มันเริ่มมาที่เกาะของเราแล้ว พวกฝูงปลาเนี่ยก็ต่างหนีไปกันหมด เพื่อแก้ไขสถานการณ์นี้จะต้องมีใครสักคนเนี่ยเดินทางออกนอกปะการังไปหามาอิและคืนหัวใจให้เทฟิติ ย่าเห็นวันที่มหาสมุทรเลือกหลาน มีจริงๆสินะ วันนั้นโมอาน่านึกว่าเป็นแค่ฝัน ไม่ใช่ บรรพบุรุษของเราเชื่อว่ามาอีน่ะ อยู่ใต้ดวงดาวตะขอนั่น โมอาน่าไม่เข้าใจทำไมมหาสมุทรถึงเลือกเธอ เธอข้ามแนวปะการังไม่ได้ด้วยซ้ำ แต่เธอรู้ว่าใครทำได้ พร้อมกับวิ่งไปที่กลางประชุมหมู่บ้าน เราแก้ไขมันได้นะ โมอาน่าเนี่ยเจอเรือแคนูลำใหญ่เลย เราเอาเรือออกไปหาเมาอีและเอาหัวใจไปคืนกัน ซึ่งนั่นทำให้พ่อไม่ชอบใจสุดๆ ก่อนจะได้ทะเลาะกันยกใหญ่ พี่คนนึงก็รีบวิ่งมาบอกว่าแม่ของหัวหน้าน่ะ ล้ม ทั้งสองก็รีบวิ่งไปหาย่าทันที ซึ่งคุณย่าเนี่ยก็เรียกโมอาน่าเข้ามาคุยด้วย ย่าเนี่ยสั่งเสียเป็นครั้งสุดท้ายกับโมอาน่าว่าให้เธอเนี่ยออกไป ออกเรือไปหามาอิและบอกเขาว่าเธอน่ะคือโมอาน่าแห่งโมโทนุยและให้เขาเนี่ยนำหัวใจไปคืนซะ แต่เธอทิ้งย่าไม่ได้ ไม่ต้องห่วง ย่าจะตามเธอไปเอง โมอาน่าก็เลยไปเก็บของที่บ้าน เจอแม่เข้า ซึ่งแม่ก็ไม่ได้ห้ามนะ แม่เข้าใจ เธอต้องทำเพื่อให้เผ่าของเธอและเกาะอื่นๆเนี่ยรอด หันไปอีกรอบย่าน่าจะตุยแล้ว แล้วก็กลายเป็นปลากระเบนอย่างที่บอก เป็นปลากระเบนที่สวยมาก ตอนนี้เธอมีย่าไปเป็นเพื่อนแล้ว จนเธอเนี่ยผ่านมันมาได้ ในขณะที่กำลังซ้อมบทพูดก็ได้ยินเสียงกุ๊กกุ๊กกักกักพอเปิดดูท่านแหละ เจอเจ้าไก่เฮเฮจ้า ตอนแรกเนี่ยนางไม่ตกใจเพราะว่ากะลาครอบอยู่ พอเอากะลาออกเท่านั้นแหละ บรรยากาศภายนอก <laughs> ไม่เคยเห็นมาก่อนนางก็กรี๊ดลั่นเลย ใจเย็นๆนะบักเฮเฮ เราอยู่ได้ น้ำทะเลใสๆเนี่ยเป็นเพื่อนของข้า งั้นทำความรู้จักเพื่อนกันหน่อย โดยการโดดลงน้ำเลยจ้ะ ลำบากต้องไปช่วยอีก เรือก็โดนลมพัดไปอีกฝั่ง พอขึ้นมาได้ก็ต้องคอยจับตามองตลอด เผลอไม่ได้ เผลอเป็นโดดฮะ ตกดึกเนี่ยก็มีเรื่องเกิดขึ้นอีกแล้ว เดินทางมาทั้งวันเหนื่อยไง ก็เลยเผลอหลับ พี่สมุทรเนี่ยก็ต้องมาปลุก ตอนจะกลับเรือเนี่ยก็ดันทำเรือคว่ำอีก โมอาน่าก็เลยขอให้พี่สมุทรช่วยแหละ ช่วยตอกย้ำซ้ำเติมชัดๆ แต่ในที่สุดก็รอดมาได้ ตื่นขึ้นมาเนี่ยก็เหวี่ยงพี่สมุทรก่อนเลย แต่เอ๊ะ ที่นี่ที่ไหนอะทำไมมี เหมือนคนนับวันเลยอะเกาะเมาอีกงั้นเหรอ ใช่จ้า พี่สมุทรเนี่ยพามาส่งถึงที่เลยชายผู้นี้คือมาอิเขาค่อนข้างเป็นคนที่หยิ่งพอตัวเลย โมอาน่าบอกว่าเธอมาที่เนี่ยเพื่อจะให้เขาเอาหัวใจของเทฟิติไปคืน มาอิเขาเอาหัวใจนี้ไปให้มนุษย์เพื่อให้มนุษย์เนี่ยสามารถสรรสร้างได้เองนะ แต่ตัวเขากลับต้องมาติดเกาะนี่เป็นเวลาพันกว่าปีแล้ว เอางี้เขาจะเล่าให้ฟังนะ ว่าทำอะไรให้มนุษย์บ้าง ทำให้โมอาน่าเนี่ยตายใจก่อนแล้วก็ขังเธอไว้ในเกาะนี้ แต่จิตใต้สำนึกเขาเนี่ยก็พยายามห้าม เขาก็ยังยืนยันว่าจะไม่ไปหาเทฟิตีหรอก เขาเนี่ยจะไปเอาตะขอคืน ส่วนโมอาน่าหาทางออกมาเองได้จ้ะ ไม่ง้อหรอก มาอีพาเฮเฮไปด้วยนะ ต้องขุนให้อ้วนก่อน พอเห็นเฮเฮจิกกินธัญพืชแล้ว ถึงกับอึ้งเลย ต้องขยับหัวให้ตรงกับอาหารล่ะ บอกแล้วเจ้าไก่เนี่ยไม่มีสัญชาตญาณหรอก โมอาน่ามาแล้วรอก่อนนะเว้ยตูมกระโดดไม่ลงเรือ มาอีกก็รีบพายเรือนี้ไปเลย แต่พี่สมุทรเนี่ยก็ช่วยไปส่งนะ เขาก็เลยจับเธอโยนลงน้ำอีกรอบ พี่สมุทรก็พามาส่งอีก ก็ได้ งั้นเขาไปเองก็ได้ พี่สมุทรก็ไม่ให้ไปจ้า หรือว่าเจ้ากลัวเจ้านี่งั้นเหรอ หัวใจของเทฟิตีน่ะ เขาไม่ได้กลัวเจ้านี่ ก็ได้ เขากลัวหินนี่ มันเป็นคำสาป ทันทีที่เขาจับมันเนี่ยเขาโดนสายฟ้าฟาด ตะขอก็หายไป เพราะงั้นทิ้งมันไปเถอะนะ โมอาน่าไม่เชื่อหรอก จู่ๆก็มีธนูพุ่งใส่เรือเต็มเลย ธนูนี้เป็นของพวกทากาโมล่า โจรสลัดฆาตกรตัวจิ๋ว พวกมันน่ารักนะ แต่ก็โหด แถมไม่ได้มาตัวเดียวด้วย มาเป็นประเทศเลยจ้า พวกมันเองเนี่ยก็ตามหาหัวใจแห่งเทฟิติ มหาสมุทรเนี่ยก็ไม่ช่วยเจ้าหรอก เจ้าต้องช่วยตัวเอง อะไร นี่เจ้าล่องเรือไม่เป็นเลยงั้นเหรอ ตอนนั้นเองเนี่ยเจ้าพวกกะลาก็ยิงธนูเชือกเข้าใส่เรือ เพื่อโหนมาแย่งหัวใจไป ตอนยื้อแย่งกันนะหัวใจปลิวไปตกอยู่ที่หน้าเฮเฮ นางก็เลยจิกกิน พวกกะลาเนี่ยก็เลยพาตัวเฮเฮไปเลย โมอาน่าขอร้องให้เมาอีเนี่ยช่วยเราด้วยนะ ขอร้องล่ะ แต่เขาไม่ช่วย เขาเลือกที่จะหนี โมอาน่าก็เลยลุยเดี่ยว แหมก็แค่มะพร้าวแหละ แต่เป็นมะพร้าวที่เป่ายาสลบได้ เมื่อได้ตัวเฮเฮแล้วเนี่ยก็รีบวิ่งกลับเรือทันที ตอนหนีคืออย่างมันสุดๆ ซึ่งในที่สุดเนี่ยก็หนีมาได้นะ แถมพวกกะลาเนี่ยก็น่าจะเสียประชากรไปเยอะอยู่ เขาตกใจนะที่เจ้ารอดมาได้เนี่ย แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยเขาก็ไม่เอาหัวใจไปคืนให้หรอก เขาจะไปเอาตะขอก่อน โมอาน่าสังเกตเห็นว่าเขาชอบที่ตัวเองเป็นที่ยอมรับ ก็เลยพูดกรอกหูว่าตอนเนี้ยเขาไม่ใช่วีรบุรุษของมนุษย์อีกต่อไปแล้วนะ ก็เขาอะทำให้โลกต้องสาป ถ้านายเอาหัวใจไปคืนอะนายก็จะกลับกลายเป็นวีรบุรุษอีกรอบ เขาเองก็ชอบนะ แต่ไม่มีตะขอ เราผ่านเทคาไม่ได้หรอก โอเค งั้นเราไปเอาตะขอกันก่อนแล้วค่อยมาช่วยโลก ตกลงไหม ก็ได้ เขาตกลง เอาล่ะ ไปหาเจ้าทามาทอกัน เจ้านั่นน่าจะเก็บตะขอของเขาเอาไว้ โมนาสังเกตว่าเขาล่องเรือเก่งนี่ ช่วยสอนเธอได้ไหม ตอนแรกเนี่ยเขาทำท่าจะไม่สอน แถมยังบ่นยาวอีกด้วย พี่สมุทรก็เลยเอาเข็มยาชาของพวกกะลามาปักตูด ชาไปทั้งตัวยกเว้นปาก ฉะนั้นสอนมาซะดีๆ ระหว่างสอนเนี่ยก็หยุ่มกันตามภาษาเลยจ้ะ รู้สึกตัวอีกทีก็ถึงที่หมายแล้ว ที่นี่คือลาโลไทย ดินแดนอสูรงั้นเหรอ ใช่ และเขาจะเข้าไปคนเดียว ส่วนเธอก็อยู่กับเจ้าไก่ที่เรือ ไม่จ้า โมอาน่าจะไปด้วย นี่ลูกสาวหัวหน้าเผ่า ทำไมเจ้าไม่อยู่ที่หมู่บ้านล่ะ ทำไมพวกเขาถึงส่งเจ้ามา โมอาน่าก็ตอบกลับว่าพวกเขาไม่ได้ส่งเธอมา พี่สมุทรต่างหากที่เลือกเธอ เขาเลือกข้าต้องมีเหตุผลแน่นอน หยุดเลยถ้าเจ้าร้องเพลงข้าอ้วกนะ มาอิยังคงแกล้งโมอาน่าไม่เลิก เอาล่ะ เปิดประตูกันดีกว่า ขึ้นมาเพื่อลงไปข้างล่างอีกรอบเนี่ยนะ ซึ่งข้างล่างเนี่ยมีพื้นดินที่มนุษย์สามารถหายใจได้ ว่าแต่ทำไมนางได้2แต้มล่ะ นู่นมานู่นแล้วจ้า ตกมาปุ๊บก็กิ้งลงเหวปั๊บ โอ้ นางตุยละ ไปเอาตะขอและกลับกันดีกว่า ส่วนโมอาน่าได้ skill นางเอกช่วยไว้เยอะ มาเจอตะขอก่อนมาอีกอะตายยากไหมล่ะ โผล่มาแล้วจ้า โดนสวนไปหนึ่งหมัด โทษทีอะมันเป็นกลไกป้องกันตัวเอง เจ้าน่ะอยู่ตรงนี้ เขาจะไปเอง แต่เดี๋ยวก่อนนะ จะว่าไปแล้วเนี่ย เจ้าเป็นเหยื่อล่อได้นี่ โมอาน่าเปลี่ยนไปเคยไม่ให้ล่อเป็นเหยื่อแบบนั้นสักหน่อย แต่ก็ช่างเหอะ ถ้าเขาปรากฏตัวเนี่ยก็ล่อให้เขาเล่าเรื่องของตัวเองนะ ไม่นานเนี่ยทามาทอก็ปรากฏตัว เจ้าเป็นมนุษย์นี่ โมอาน่าไม่รู้ว่าจะจ้องตาข้างไหน ทามาทอก็เลยบอกว่าเจ้าเลือกมองตาข้าสักข้างหนึ่งสิที่รัก โอเค ค่อยดีขึ้นมาหน่อย โมอาน่าทำตามแผนทันที ให้เขาพูดถึงเรื่องของตัวเอง เบี่ยงเบนความสนใจให้มาอีเนี่ยไปเอาตะขอ เจ้านี่เป็นปูที่ชอบของแวววาว แต่ตอนนี้เนี่ยโมอาน่าจะถูกกินแล้ว มาอีได้ตะขอคืนพอดี กำลังจะโชว์เท่เลย เครื่องดันลวนซะงั้น ไปไปมามา มาอีเกือบโดนเจ้าปูนั่นเขมือบแล้ว ดีนะที่โมอาน่าเนี่ยเอาหัวใจของเทฟิติมาล่อ ในขณะที่โมอาน่ากำลังวิ่งหนีก็ดันทำหล่นลงในร่องดิน เธอเนี่ยใช้โอกาสนี้ขึ้นไปเอาตะขอและรีบพามาอีหนี หัวใจนั่นเป็นของปลอมของจริงอยู่นี่ กว่าเจ้านั่นจะรู้ตัวทั้งสองก็หนีมาได้แล้ว เมื่อไหร่ที่มาอีจับตะขอเนี่ยเขาจะแปลงกายไปเรื่อยๆ อย่างเช่นตอนนี้ คือเขาเนี่ยพยายามขอบคุณโมอาน่านะ แต่ก็อย่างที่เห็นเขาเอาชนะเจ้าปูยังไม่ได้เลย จะชนะเทคาได้ยังไงอะล่าสุดเนี่ยกลายเป็นเฮเฮแล้วฮะ ภารกิจนี้ถูกสาปจริงๆนั่นแหละ ท้อใจว่ะ เอานะอย่างน้อยก็ต้องลองดูก่อน ดูนี่นะ เขาอยากเปลี่ยนเป็นพญาเหยี่ยวอะแต่กลายเป็นตัวอะไรไม่รู้ โมอาน่าเนี่ยสนใจในรอยสักเขานะ มันมาได้ไงเหรอ มันเกิดจากความดีที่เขาทำ แล้วรอยนี้ล่ะ คือเขาไม่อยากบอกนะ โอเค เธอยอมรับว่าเธอเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่าทำไมพี่สมุทรเนี่ยถึงเลือกเธอ แต่หมู่บ้านของเธอเนี่ยกำลังจะตุย มีแค่นายกับฉันที่เปลี่ยนชะตากรรมนี้ได้ เธอเนี่ยทำไม่ได้ถ้านายไม่ยอมช่วย มาอิเล่าว่าเขาเนี่ยไม่ได้เกิดมาเป็นลูกครึ่งเทพเลยหรอก เขามีพ่อแม่เป็นมนุษย์เหมือนกัน แต่พวกเขาเนี่ยไม่ชอบหน้ามาอิหรือยังไงก็ไม่รู้ ถึงได้โยนเขาลงน้ำทะเล พระเจ้ามาเจอเข้าและได้ประทานตะขอนี้ให้ เขาก็เลยกลายเป็นมาอิแล้วก็กลับไปช่วยมนุษย์ต่อ แต่ก็อย่างที่เห็นช่วยเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอโมอาน่าก็เลยให้คำสอนไปว่าทุกอย่างนะมีเหตุมีผล พระเจ้าเนี่ยอาจจะเห็นคุณค่าในการช่วยเจ้าก็ได้ และอีกอย่างนะ พระเจ้าน่ะไม่ได้สร้างมาอิเจ้าต่างหากที่สร้างตัวเอง เอาละมีกำลังใจแล้ว งั้นเรามาเริ่มจากการแปลงกายเป็นสัตว์เล็กๆก่อนไหม รอบนี้แปลงกายได้สำเร็จ จุดหมายต่อไป เทฟิตี รอบนี้เมาอีเนี่ยให้โมอาน่าล่องเรือเองเลย และสอนล่องเรือให้ด้วย เมาอีเล่าว่าเขาเนี่ยเคยดึงเกาะขึ้นมาให้บรรพบุรุษของเจ้า ว้าว ท่านผู้ชมทุกคนฮะ ตอนนี้เราถึงเทฟิติแล้ว และด่านสุดท้ายก็คือต้องผ่านเทคาไปให้ได้ เมาอีพยายามสู้แล้วนะ ก็คือสู้ไม่ไหวจริงๆนั่นแหละ โมอาน่าก็ไม่ยอมแพ้จะไปให้ได้ พอเรือเข้าไปใกล้เทคาเนี่ย นางจะฟาดมือลงมาที่เรือไง เมาอีก็เลยเอาตะขอเนี่ยยกขึ้นขวาง จนทั้งคู่เนี่ยกระเด็นไปคนละทาง ตอนนี้เกิดเรื่องแล้วฮะ ตะขอของเมาอีเนี่ยร้าวและกำลังจะแตก ทั้งคู่ก็เริ่มทะเลาะกัน คือเมาอีเนี่ยจะไม่เอาหัวใจไปคืนด้วย เขาเชื่อว่าถ้าไม่มีตะขอน่ะ ตัวเขาเองก็ไม่มีความหมาย แต่เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเพราะเจ้าเอาหัวใจมา ยังไงก็ช่าง เขาไม่เอาด้วยแล้ว โมอาน่าเองก็ไม่เอาด้วยแล้วเหมือนกัน พี่สมุทรพี่ไปเลือกคนอื่นต่อเถอะนะ ตอนนั้นเองเนี่ยปลากระเบนที่คุ้นเคยก็ปรากฏตัว วิญญาณคุณย่าเนี่ยมาหาหลาน เพื่อขอโทษที่เอาภารกิจอันหนักอึ้งเนี่ยให้หลาน ถ้าหลานอยากจะกลับบ้านเนี่ยย่าจะไปกับหลาน แต่ก่อนจะลงใบพายเนี่ยคุณย่าถามโมอาน่าว่าจริงๆแล้วเราเป็นใคร ใช่ พวกเราเป็นนักเดินทาง จิตวิญญาณของเราอยู่ในทะเลอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวอะไรเลย นี่เธอโมอาน่านะ พร้อมกับกระโดดลงไปเก็บหัวใจของเทฟิติ พอขึ้นมาบนน้ำเนี่ยทุกคนก็หายไปหมดแล้ว ตอนนี้เราต้องซ่อมเรือก่อน เธอคือโมอาน่าแห่งโมทูนุย เธอจะล่องเรือไปเพื่อคืนหัวใจของเทฟิติ กว่าจะถึงเทคาอีกรอบเนี่ยก็เช้าพอดี เธอสู้กับเทคาโดยการหลอกล่อให้ไปอีกทาง แต่เทคาเนี่ยสามารถปาลูกไฟได้ทำให้โมอาน่าเนี่ยสะดุดและหัวใจของเทฟิติเนี่ยเกือบร่วง แต่เฮเฮก็งับไว้ได้ มันรู้เรื่องตอนสำคัญพอดีเว้ย เก่งว่ะไอ้ไก่เนี่ย ใกล้ถึงเทฟิติแล้ว แต่เทคาเนี่ยปัดเธอจมก่อน เทคาเอื้อมมือมาแล้ว ไม่รอดแน่รอบนี้ เมาอีกก็เข้ามาช่วยพอดี แต่ถ้าโดนอีกรอบเนี่ยตะขอจะพังนะ งั้นเทคาก็ต้องจับเขาให้ได้ก่อนนะสิ ทั้งสองสู้กันสักพัก โมอาน่าเองก็ใกล้ถึงแล้ว เทคาเห็นก็เลยปาลูกไฟใส่ พี่สมุทรก็ช่วยรับแล้วนะ แต่มันทะลุมาจนเรือล่มอีกรอบอะโมอาน่าถึงเกาะเทฟิติแล้ว แต่เทคาเนี่ยยังไม่ยั้ง จะทำท่าปาลูกไฟใส่อีก รอบนี้เมาอีก็เลยเอาตะขอของเขาเนี่ยช่วยกันให้ทำให้ตะขอหักและหมดพลัง โมอาน่าเองถึงแล้ว แต่ไม่เห็นเทฟิติเลย พอหันไปหาเทคาอีกรอบก็รู้ได้ทันที การระเบิดในครั้งนั้นเนี่ยทำให้เห็นว่าหน้าอกของเทคาเนี่ยมีตราของเทฟิติอยู่ โมอาน่ารู้แล้ว พี่สมุทรปล่อยเธอมาหาโมอาน่าค่ะ จังหวะนี้โมอาน่าเข้าสู่โหมด flow ฮะ เธอเนี่ยเข้าใจว่าเทคาเนี่ยโกรธ แต่อย่าลืมตัวตนของตัวเองไปสิ อย่าให้มันเนี่ยครอบงำเธอนะ ซึ่งนั่นก็ทำให้เทคาเนี่ยดูสงบลง พอโมอาน่าใส่หัวใจคืนที่เดิม เทคาเนี่ยก็สลัดคราบทิ้ง กลายเป็นเทฟิติ เธอเนี่ยทำให้เกาะที่มืดมนเนี่ยกลับไปเป็นเกาะที่สวยงามและอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง พี่สมุทรก็เลยพาทั้งสองกับอีกหนึ่งตัวมาส่ง เทฟิติเนี่ยทักทายทั้งสองนะ เดี๋ยวก่อนนะ นั่นเจ้าเมาอีกนี่ ถึงจะไม่ได้พูด แต่แค่มองหน้าเจ๊แกก็รู้แล้วแหละฮะ ว่าต้องเคืองสุดๆ เขาขอโทษ เขาทำผิดไปแล้วอ่ะ ก็ในเมื่อรู้สึกผิดแล้วเนี่ยเทฟิติก็ให้อภัย และยังคืนตะขอให้ด้วย ส่วนโมอาน่าเนี่ยได้เพื่อนใหม่เป็นเทพ และก็เรือใหม่ เมื่อทุกอย่างลงเอยด้วยดีแล้วเทฟิติก็กลับไปหลับไหลเหมือนเดิม ถึงเวลาต้องลากันแล้วล่ะ ไว้เจอกันใหม่นะมาอีเหมือนกันนะโมอาน่าไว้เจอกันใหม่ เรากลับได้แล้ว มุ่งหน้าสู่เกาะโมโทนุย ที่เกาะโมโทนุยเองเนี่ยก็เริ่มกลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิม มาพร้อมกับโมอาน่าที่เดินทางกลับถึงบ้านพอดี ทั้งพ่อและแม่เนี่ยก็รีบวิ่งมารับทันทีเลย เจ้าเฮเฮเนี่ยจะลงน้ำอีกแล้ว พี่สมุทรก็เลยต้องจับหันหัวมาทุกรอบเลย ตอนนี้เผ่าของเราเนี่ยพร้อมออกเดินทางอีกรอบแล้ว และก็ถึงเวลาที่โมอาน่าเนี่ยจะวางหินบนแท่นแล้วด้วย แม้จะไม่ใช่หินแต่เป็นเปลือกหอย ก็ถือว่าได้อยู่ แม้จะแตกต่างแต่ก็มีสีสัน พวกเขาเนี่ยออกเดินทางตามหาดินแดนตั้งรกรากสืบต่อไป คุณย่าเองเนี่ยก็ตามมาส่งทุกที่จริงๆ ส่วนมาอีเนี่ยต่อให้บอกว่าจะไม่มา แต่ก็ยังคงตามมาอยู่ดีนั่นแหละฮะ และก็จบแล้วจ้า เป็นยังไงกันบ้างติชมกันได้นะ นี่เป็นครั้งแรกเลยที่สปอยแอนิเมชัน จริงๆก็เคยสปอยมาก่อนแล้วแหละ แต่นั่นเมื่อ 4 ปีที่แล้ว แปลกๆไหมอ่ะ คอมเมนต์กันเยอะๆนะ แล้วก็อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา Netflix Theater นะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย